แล้ว ไอ้แดกคุยบานเลยไอ้แดกอยู่ไหน เฮ้ย รูอะไรสีอะไรเข้าไปในรูแล้วมันเจอรูแล้วเจอถ้ำอะไรนะ เอาที่ทำอะไรอ่ะ เอามีอะไรเข้าไปแล้ว เฮ้ยระวังงูนะเว้ย เฮ้ย เอาดูดิ ฮะมีปะ ทำอะไรเนี่ยซีเนี่ยเจอถ้ำแล้ว ไอ้นี่นอนเฝ้าเลย ค้านไม่ต้องกินไก่วันนี้ เดี๋ยวเขาได้หนูไม่ต้องกินปิ้งหนูให้กินนะ ไอ้แดกไอ้แท็กดึงแท็กดึง แท็กดึง แท็กดึง เอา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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเข้าไปใหญ่แล้ว ตรงนี้มีอะไรนะฮะ มีอะไรปะ ฮะ นี่ก็นอนแล้วก็ทืบข้างหักเลยขี้เกียจแล้วไม่ช่วยเขา ดู ดึงมา ดึงมาใครเข้าไปนะเดี๋ยว ใครเข้าไปในถ้ำน่ะเฮ้ย ไอ้แซกระวังงูนะเว้ยเฮ้ย ไปคุยในถ้ำเลยสิ มันเป็นรูโพรงดินไง ฮะ นะ เอองูแล้วแย่นะไอ้แซกนะเลยดิ เอาน่ะ เข้าไปถ้ำดูมันจะเจาะถ้ำมั้ง โอ้ โห ออกมาออกมาก่อนแล้วดูสิลูก ไปดูสิ ปอมไอ้นี่ขี้ค้านนะมึงอะ ฮะ ฮะขี้ค้านแท้ฮะขี้ค้านแท้ เขาทำอะไรกันในรูนะ เดี๋ยวเฝ้าโอ้โหไอ้นี่เอาเปรียบเขา โอ้โหไม่เรื่องกับมึงสองพี่น้องใหญ่เลย เอา เอาดูสิเอา แดกเข้ามา ดูที่เข้าไปข้างใน มีอะไร มีอะไรมีอะไร มีอะไร แดกเข้าไป คุยกันจังเลย นี่เนี่ยเจออะไรก็อย่างนี้นะ FC เจอรูเจอหลุมอะไรอย่างนี้เนี่ยไอ้มอมนี่นอนเอาเปลี่ยนแล้วมอม มีวะ มีไหมไอ้นั่นไอ้แซค ครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวดูคลิปช็อตต่อนะครับ FC ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ น้องหมาเห็นอะไรก็คุยหมดนะฮะ ต้องโทษน้องหมาหรอกนะครับสวัสดีครับ